ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับ ก็ออกมา ทำบุญนะครับ วันนี้มาเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ทอดกฐินนะครับ ทอดพระกฐินที่ วัดมอหินเพิงนะครับตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัด กำแพงเพชรนะครับวัน มอหินเพิงนะครับ ก็มีลักษณะเป็นเขาเรียกว่าหินนะครับ ที่วางซ้อนๆกันเป็นเพิงนะครับ สำหรับภาษาคือมอนะครับคำว่ามอก็มีความหมายว่าเนินนะครับ หรือว่า ที่มันสูงสูงขึ้นนะครับเนินนะครับ ก็เรียกว่ามอนะครับมอหินเพิง หินเพิงก็คือเหมือนกับหินที่ทับทับซ้อนกันนะครับ นี่ครับลักษณะของ มอหินเพิง ดังนั้นวัดก็เลยตั้งชื่อว่าวัดมอหินเพิงนะครับ ที่หมู่บ้าน แห่งนี้นะครับ ผมจะ ให้เห็นลักษณะของ ลานหินนะครับลานหินนะครับ นี่ครับเป็นลานหิน นะครับ ก็ในบริเวณวัดเนี่ยนะครับ ก็มีลานหินแบบลักษณะนี้อยู่หลายจุดนะครับ และที่จุดไฮไลท์ก็มีอีกที่หนึ่งคือหินที่ ลักษณะทับกันอยู่นะครับ แล้วก็มีถ้ำแต่ว่าปากถ้ำตอนนี้ พระอาจารย์บอกว่า เข้าไม่ได้ครับ เพราะว่ามีหินปิดอยู่นะครับ ถือว่าเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับวัดมอหินเพิงนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสดีนะครับ ในการได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ในการ ทอดพระกฐินนะครับ บริเวณวัดก็จะมีก้อนหินนะครับ มีลักษณะของหินนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ มา ประดิษฐานนะครับ ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชานะครับ ส่วนบรรยากาศในวัดนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ เป็น ลักษณะเหมือนเป็นวัด ป่านะครับ มีปลูก ต้นไม้นะครับ เป็นนี่ครับ ก็ปลูกต้นไม้ มีต้นไผ่นะครับ มีต้น หลายต้นครับ ต้นมะค่าต้นหลายๆ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นโขดหินนะครับ ที่ตั้งอยู่เรียงรายกันอยู่เป็นจุดๆไปนะครับ ของวัดมอหินเพิงนะครับ
ส้มตำเจวิภารัตน์ตำเลยก็นำ
เนี่ยแหละครับลักษณะของกุฏินะครับพระสงฆ์นะครับก็จะอยู่ใน ป่านะครับอยู่ใน บนเขานะครับ คือบนหินนะครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นเขาแต่ว่าก็เป็นเนี่ยครับหินทับซ้อนกันหรือว่าหินเพิงหินพิงกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของวัดป่านะครับซึ่งพระสงฆ์นะครับที่จำพรรษาอยู่ที่นี้นะครับท่านก็ จะปฏิบัติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับก็จะมีกุฏิอยู่นี้นะครับอยู่บน ก้อนหินบ้างนะครับอยู่ตามเนี่ยครับในป่านะครับซึ่งก็ เป็นลักษณะกุฏิธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระวัดป่านะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ในป่านะครับอยู่ใน โขดหินนะครับหรือว่าหินเพิงนะครับณวัดมอหินเพิงนะครับ
ตอนนี้นะครับพระคุณเจ้ากำลัง ทำพระกติฉันพระทหารเพลอยู่ และผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ทางเจ้าภาพนะครับที่เป็น
เป็นป่านะครับร่มรื่นมากนะครับนี่ก็จะเป็นหินนะครับ เป็นหินทรายขนาดใหญ่นะครับ ก็ด้านบนนะครับพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับพระอาจารย์ ทองคำนะครับท่านก็จะ มีรูปปั้นนะครับพระกัจจายนะนะครับอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับก้อนหินนะครับ คือทางวัดถึงพระอาจารย์นะครับก็มีการแกะสลักนี้แกะเป็นรูปใบ เสมาธรรมจักรนะครับ นี่ครับ เป็นอีก นี่ครับ แล้วก็มีแกะสลักเป็น พระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปนะครับนี่ครับ พระอาจารย์ท่านก็จะ แกะสลักนะครับหินซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติตรงนี้แล้วนะครับก็แกะสลักเป็นรูป พระพุทธรูปเป็น ใบเสมาธรรมจักรนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย เป็นโขดหินนะครับ มีต้นตะบองเพชรนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ก้อนหินก็จะมีอยู่นะครับในบริเวณวัดทั่วๆไปนะครับจึงได้ชื่อว่าวัดมอหินเพิงนะครับมอหินเพิง ตรงนี้ในบริเวณวัดนะครับจะเป็นโพรงถ้ำนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีใครที่ลงไป ได้ลึกแต่ว่าก็มีคนลงไปพิสูจน์นะครับเนื่องจากเป็นโพรงถ้ำเล็กๆนะครับแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแต่ว่าต้องคนที่มีรูปร่าง ไม่ใหญ่มากนักนะครับ นี่ครับ เป็นถ้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ของ ที่วัดมอหินเพิงนะครับ